สวัสดีครับ วันนี้พบกับแบงค์ยูสคาร์และรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมวันนี้แบงค์มากับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2016 นั่นเองนะครับ ขอเสนอราคาพิเศษเลยละกันนะครับผมค่าตัวของน้องคือ 329,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับ 329,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 บาทต่อเดือนนะครับผมตลอดสัญญา 84 เดือนเลย ถูกมากๆเลยใช่ไหมครับ รีบมาจองกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวแบงค์พาไปชมว่ามีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็แปลงหน้าหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะเป็นกระจังหน้านะครับผมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าก็ขาวใสกิ๊กเลยนะครับผมเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับมาดูด้านข้างกันนะสำหรับด้านข้างนะครับผม จะมาด้วยล้อเดิมของโรงงานเลยนะครับผมมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะ มีโลโก้ Hilux หูกระจกเป็นสีตัวรถนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Smart Cab นะครับผมก็จะเปิด cab ได้ 90 องศานั่นเองนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผมมีไฟเบรกจุดที่ 3 ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการ clean ให้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมในห้องโดยสารกันต่อครับ สำหรับในห้องโดยสารนะครับผมก็จะคุมโทนด้วยสีดำนั่นเองนะครับผมตั้งแต่แผงประตูเลยนะครับผมพวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะครับผมมีแอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กหัวเข่าคนขับนะครับผมแล้วก็แอร์แบ็กข้างคนขับนะเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมๆนะครับผมมี USB AUX แล้วก็บลูทูธให้นะครับผม ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับผม5 speed นะ เบาะได้เบาะหนังสีดำด้ายแดงเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะเปิด cab ได้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมคือขึ้นลงได้สะดวกสบายมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 หรือเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะ 150 แรงม้า มีระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องไม่มีการแกะแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับผมเมคอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคานหน้าคานเดิมเพจเดิมๆมีมอกอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้คือเดิมมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Hilux Revo 2.4 ตัว J ปี 2016 ครับ คันนี้ขอเสนอราคาเพียง 329,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 84 เดือนตลอดสัญญาเลย ใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับ สามารถโทรหาแบงค์ได้ที่เบอร์ 083-733-3652 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 083-733-3652 นะครับผมยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซ็นที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านนะครับผมก็ยินดีรับแก้งานนั่นเองนะครับมีบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยและส่งรถทั่วประเทศไทยให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมของแถมที่ผมจะแถมให้สำหรับรถคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีให้ด้วยนะครับและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 1 ปีเต็มเลยสำหรับรถคันนี้นะครับผมใครที่อยากหารายได้นะครับผมก็แนะนำเพื่อนมาซื้อรถหรือแนะนำคนในครอบครัวมาซื้อรถนะครับผมรับส่วนลดกับผมไปเลยนะครับผม 5,000 บาทไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดรถสวยๆคันต่อๆไปและค่าแนะนำสวยๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ